เมื่อวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานทูตจีนประจำกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ระงับการออกวีซ่าระยะสั้นให้กับนักท่องเที่ยวชาวเกาหลี ซึ่งเป็นการตอบโต้มาตรการสกัดกั้นโควิด สิบเก้า ต่อนักท่องเที่ยวจีน โดยเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเกาหลีใต้ได้ออกมาตรการจำกัดผู้เดินทางมาจากจีนหลายมาตรการ โดยอ้างเรื่องจีนมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น เช่น จำกัดการออกวีซ่าระยะสั้นให้แก่ชาวจีนจนถึงสิ้นเดือนมกราคม ยกเว้นเจ้าหน้าที่รัฐ นักการทูต ผู้มีภารกิจด้านมนุษยธรรม และธุรกิจที่จำเป็น จำกัดจำนวนเที่ยวบิน จำกัดให้ทุกเที่ยวบินจากจีนต้องลงจอดที่ท่าอากาศยานที่กำหนด กำหนดให้มีการตรวจหาผลเชื้อเป็นลบก่อนจึงขึ้นเครื่องได้ และต้องตรวจอีกครั้งเมื่อเดินทางมาถึงเกาหลีใต้ นอกจากนี้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ตำรวจเกาหลีใต้สามารถตามจับตัวชายชาวจีนคนหนึ่งที่หลบหนีขณะกักตัวหลังตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อเดินทางมาถึงเกาหลีใต้ ซึ่งก่อให้เกิดข้อกังวลในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เป็นอย่างมาก